ดาวพฤหัสสถิตอยู่ที่ราศีเมษเดินผิดปกติมาหลายเดือนทำให้ส่งผลได้ไม่เต็มที่แต่นับจากวันที่ สิบเก้า มิถุนายนที่ผ่านมาไปจนถึงวันที่ สิบสอง สิงหาคมดาวพฤหัสจะกลับมาเดินเป็นปกติส่งผลให้สองลัคนาราศีวาสนาดีเลิศ ลัคนาราศีมังกรดาวพฤหัสสถิตอยู่ในภพเรือนแห่งการลงหลักปักฐานภพแห่งการมีชีวิตที่มั่นคงมีมาตรฐานเป็นปทุมเกณฑ์ปทุมเกณฑ์คือบุญเก่าหนุนนำชีวิตเหมือนมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์คอยช่วยเหลือแม้จะเจออุปสรรคปัญหาใดๆก็สามารถผ่านพ้นได้สะดวกสบายการที่ดาวพฤหัสกลับมาเดินปกตินี้ทำให้ส่งกำลังถึงชาวมังกรได้เต็มที่ช่วงนี้อุปสรรคปัญหาจะน้อยลงเป็นที่นิยมชมชอบมีเสน่ห์ด้วยดูดีมีออร่าจับวาสนาดีทำอะไรก็สำเร็จตกน้ำไม่ไหลตกไฟไม่ไหม้ และลัคนาราศีกรกฎดาวพฤหัสสถิตอยู่ในภพเรือนการงานมีมาตรฐานเป็นราชาโชคดาวพฤหัสมาจากภพเรือนแห่งความเจริญรุ่งเรืองด้วยในภพการงานของชาวกรกฎมีดาวราหูสถิตอยู่ดาวพฤหัสช่วยให้กำลังร้ายๆของดาวราหูอ่อนลงแต่ก่อนหน้านี้ดาวพฤหัสเดินผิดปกติจึงอ่อนแรงแต่ในช่วงนี้ดาวเดินเป็นปกติดีแล้วชีวิตการงานของคุณจะรุ่งเรืองโชติช่วงชัชวาลสว่างไสวอุปสรรคปัญหาใดๆจะคลี่คลายหมดสิ้นไปมีเกณฑ์เจริญเติบโตก้าวหน้าในหน้าที่การงานได้เลื่อนขั้นหรือได้ขยายกิจการหรือได้แสดงฝีมือในโปรเจกต์โครงงานดีๆวาสนาทางด้านการงานดีเยี่ยมค่ะ ถ้าชอบคำทำนายพิมพ์คำว่าขอรับดวงวาสนาดีไว้ที่คอมเมนต์นะคะ